สวัสดีครับท่านท่านรองผู้กำกับ
คริสต์มาส
อันนี้สวนที่ปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สวนนี้ปลูกมาห้าปี ปีนี้ปีที่หกได้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่แล้ว
เอ่อ ปีที่หก เอ่อปีที่แล้ว
ปีนี้ก็ คาดว่าน่าจะได้ผลผลิตมากกว่าปีที่แล้ว
ครับอันนี้อันนี้เก็บผลผลิตมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเอ่อ
ปีเปีหนึ่งแล้วครับ
ในการฟื้นฟูสภาพดินเนี่ย ทุนเท่าไหร่ ขุดร่องยกร่อง
ดินนี้ต้อง เพราะที่นี่มันเป็นดินลุ่ม
อ๋อ
ต้องใช้แมคโครมาขุดขุดขุดเป็นร่องห่างกันปลูกห่างแปดเมตร
อ๋อ ระยะแปดเมตร
แปดเมตร
ครับ น้ำนี่ก็มีตลอด
น้ำตลอดเราก็ใช้น้ำบาดาล
น้ำตลอดแล้วก็ บาดาล
อ่าเสริม
ทำสปริงเกอร์รด
สปริงเกอร์
วันละกี่ครั้ง
วันวันละวันละรอบห่างกัน
อ๋อ
วันเป็นวัน
แล้ว
ถ้าหน้าฝนอย่างนี้ไม่ต้องรดเลยปล่อย
อ๋อ
น้ำจะเยอะเกินไปได้ซ้ำไปตอนนี้
ผลผลิตขายได้ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับที่ที่ผ่านมา
อ่าถ้าคิด เป็นต้นต้นหนึ่งยี่สิบลูกก็จะได้ประมาณหมื่นหมื่น
อ๋อต้นละหมื่น
ต้นละหมื่น
อันนี้มีกี่ต้นครับ
ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นก็ร้อยหมื่นโอ้อ๋อ
ครับอันนี้โดยโดยโดยประมาณ
ครับโอเคโอเค
กิโลหนึ่งก็ประมาณร้อยแปดสิบถ้าในสวนก็ร้อยสี่สิบ
ครับครับ โอเค
ถ้าเขามาซื้อเหมาสวนเลยร้อยยี่สิบ
รส รสชาติเป็นไงฮะทุเรียนที่นี่รสชาติเป็นยังไง
มันกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในกลิ่นเป็นยังไง
ว่า เอาหวานมันไม่มีกลิ่น
เอา
ไม่มีกลิ่นอันนี้คือจุดขายของทุเรียนภูเขาไฟไม่มี
คำว่าไม่มีกลิ่นนี่คือไม่เหม็นฉุนแต่ว่าหอมหรือว่ายังไง
อ่ามันมีกลิ่นอยู่แต่กลิ่นนิดๆครับแล้วมันไม่เขาเรียกว่าจับแล้วไม่ติดมือ
อ๋อกลิ่นนิดๆอ๋อ
แล้วทุเรียนตรงนี้ทำให้พวกต่างประเทศ ไม่เคยกินว่ามันเหม็นแล้วก็กลับมา สนใจให้การสนใจแล้ววันนี้ส่งออกต่างประเทศกันเยอะครับ
อ๋อ ตรงตรงนี้ชื่อตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรครับ
ตำบลละลายบ้านโคกเจริญตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษ
อ๋อ สภาพดินเป็นยังไงครับสภาพดิน
เป็นดินเหนียวปนกับหิน
อ๋อ
คล้ายๆกับดินดินภูเขาไฟ
อ๋อ
เก่าซึ่งซึ่งยุบตัวไปยุบตัวลงมาก็จะกลายเป็นดินวันนี้ก็จะปลูกสมัยก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นทำนาได้สองครั้ง
อ๋อ อ๋อ
พอดีเขาปลูกต้นยางพาราเยอะ
ครับ
น้ำรากยางพาราดูดซึมน้ำไป
ครับ
ก็เหลือทำได้ปีละครั้งเท่า ปกติ
โอเคขอบคุณ
แต่น้ำจะเยอะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวน้ำลุก